วันนี้จะพา มาดูลุง ตัดเส้นใย เห็ดฟางนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้จะมาให้ชมอะไรเอ่ย
เห็ดฟาง
อ๋อเห็ดฟาง
เพาะเห็ดฟางที่จริงเราต้องการใช้ฟาง เอาไปคลุม ไอ้ ต้นกล้ายางนาที่เราปลูกในสวนเนาะ คลุมเก็บความชื้น ก่อนจะ <coughs> เอาไปคลุม เราย่อยฟางซะก่อน ย่อยฟาง เราก็ เอาประโยชน์จากการย่อยฟางก็คือ ตอนนี้ ทำ เป้าหมายอยากให้ฟางผุเร็ว เราก็เลยย่อยฟางด้วย การทำ เห็ดฟางก่อนเอาฟางมาเพาะเห็ดฟางกินซะก่อน นะตอนนี้ อันนี้ทำกองนี้กองนี้หนึ่งสองสามสี่สี่ก้อนนี่ ลงมือทำ เมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ ตอนเช้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ก็สี่วันเนาะ เรามาเปิดดู ก็ยังไม่ได้เปิดเลยล่ะเพราะว่าเขาบอกว่าให้คุมเอาไว้อับอากาศเอาไว้เนี่ย ให้สู่กระบวนการอบ อย่าไปเปิดมันไม่เปิดเพราะถ้าเปิดเมื่อไหร่อากาศเข้าความร้อนมันจะไม่พอเอาวันนี้ครบสี่วันแล้วเราจะเปิดดูซิว่าเส้นใยเดินไหม
อ่า
คือคือไม่ใช่เปิดดูเส้นใยเฉยๆ ไอการเปิดเพื่อให้อากาศเข้าเนี่ย เขาถือเป็นการตัดเส้นใยคือถ้าเส้นใยมันเดินอยู่แล้วต้องตัดเส้นใยมันจะได้ เกาะเม็ดคือฟอร์มดอกพูดง่ายๆเห็ดจะได้ฟอร์มดอก เอาเราลองมาดูได้ว่าเส้นใยของเราเกิดไหม
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ลุงกำลังเปิดกล่องเห็ดฟางค่ะโอ้ โอ้เชื้อเดินดีมากเลยค่ะลุง
นี่ จับดูนี่ร้อน
อืม
นะเห็นเส้นใยไหม
เห็นค่ะโอ้นี่เส้นใหญ่
ใยเดิน อือฮึไม่ไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยว
อ๋อไม่ต้องไปเปิดมากใช่ไหม
เออเดี๋ยวเราเปิดให้อากาศเข้าก่อน
อ
จังหวะที่หืนึ่ง
ม ค่ะ
พอเสร็จแล้วเดี๋ยว เอาสักประมาณสิบห้านาที แล้วเราจะลด
อันนั้นเป็นไรคะลุงคะ
อันนี้คือ น้ำหมักมูลมูลไส้เดือน น้ำหมักมูลไส้เดือนกับไอ้
อ๋อ
น้ำหมักเจ้าปวก
ค่ะ
นะ หนึ่งขัน ต่อน้ำ
หนึ่งบัวรด
หนึ่งบัว เติมเข้าไป
น้ำนี่น้ำอะไรก็ได้นะลุงแต่ดีที่สุดก็น้ำฝนใช่ไหมคะ
ใช่คือเดี๋ยวนี้น้ำ ที่นี่ใช้น้ำประปาไอ้ใช้น้ำบาดาลไม่ใช่น้ำประปาเราไม่ไม่มีปัญหาการทำการเกษตร
ค่ะ
ที่จริงไอ้น้ำประปาก็ไม่ต้องไปฮิมันมากเพราะว่า เราไปมองว่า คือเป้าหมายเขาบอกว่าใช้น้ำประปาไม่ดีไม่ดีหมายถึงมันมันมีคลอรีน คลอรีนเนี่ยเป็นตัวฆ่าเชื้อโรค นี่ไอ้เชื้อต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเชื้อ หมด ให้สังเกตดูที่นี่ เห็นไหมเดินข้างล่างเต็มหืมด
อ มอาหารดีนะเนี่ย <chuckles>
อืมนี่คือการที่ทำคลิปที่แล้วแล้ว ว่าให้ดูว่ามีอาหารเสริม
อ๋อมีหอยทากด้วย อ๋อลุงทำอาหารเสริมเองเนาะ
อ่า ที่คลิปที่แล้วที่อธิบายไปไอ้โพสต์
ค่ะ
ไปดูตามโพสต์นะฮะ ว่าใส่อะไรบ้าง อันนี้จะให้อากาศเข้าสัก สิบนาทีก่อน นะพอเสร็จแล้ว
อันนี้ที่ลุงเรียกว่าการตัดเส้นใยใช่ไหมคะลุง
ใช่ใช่ เดี๋ยวอากาศคือต้องการออกซิเจนแล้วตอนนี้ไม่ต้องการอากาศ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เราก็จะเอาไอ้ น้ำลดตัดขึ้นใยอีกทีหนึ่ง แล้วต่อไปนี้ก็ รอ ถ้าหากว่าตอนนี้ถือว่าความชื้นพอ ไม่มีปัญหาเรื่องแห้ง แล้วก็เพียงแต่รดน้ำรอบๆรอบๆผ้าใบรดน้ำที่ดิน
ค่ะ อ๋อรดน้ำ
เนี่ยรดน้ำที่กองฟางแล้ว
รดด้านข้างนะลุงเนาะ
อ่า เอาละเดี๋ยว มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะลด น้ำผสม
ประมาณสิบห้านาทีได้ไหม
<coughs> ประมาณสิบนาทีก็พอละ ไอ้น้ำเนี่ยเราผสมจุลินทรีย์ที่จริงจุลินทรีย์มันจะส่งเสริมกันระหว่าง เชื้อรานี่จุลินทรีย์เป็นจุลินทรีย์จาวปลวก กับจุลินทรีย์มูลไส้เดือน พวกนี้เป็นจุลินทรีย์ตัวดีหมดมันจะส่งเสริมกัน นี่เราจะตัดไก่ แบบนี้เรียกว่า ตัดตัดใยครั้งแรก เนาะเดี๋ยวพอ พอหลังจากนี้ ก็ ตอนเย็น เราก็มาเปิดแป๊บหนึ่ง เปิดสักห้านาทีให้อากาศเข้าแล้วก็คุมไว้ ทีนี้ จาก วันที่ห้าพรุ่งนี้ไปคิดว่าอีกห้าวันก็จะได้ดอกเห็ดละ นะแต่ทุกวันเช้ามาเราเปิดเย็นมาเราเปิดแล้วก็ปิดคืนอย่างเดิม
ไม่ต้องรด
อ่าไม่ต้องรดน้ำแล้วตัดตัดรดน้ำทีเดียวเพียงแต่ว่า ให้อากาศเข้าเพราะ
ค่ะ
ในช่วงฟอร์มดอกนี่เขาต้องการอากาศแล้ว เอาละเดี๋ยว จะทำคลิปเมื่อมันเกิดตุ่มดอก ให้เห็นอีกทีหนึ่งอีกสักประมาณสองวันหรือสามวัน
ค่ะ หลังจากตัดเส้นใยเนาะ
คือวิธีคิดง่ายๆ ต้องการใช้ประโยชน์ <coughs> จากฟาง เรามาทำฟาง เอาเอาประโยชน์จากมันเป็นอาหารก่อน ก่อนที่จะไปคลุมดิน ปลูกต้นไม้ ไอ้ไอ้ผลที่ได้เนี่ย ฟางที่ผุแล้ว ผุด้วยเส้นใยเห็ด ถ้าเราจะไปส่งเสริมกิจกรรมเห็ดไมโครไรซ่ากับต้นยางนา มันก็จะ ไป อ่าเส้นใยของมันเนี่ยที่ยังเดินอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปคลุมเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ต้นยางด้วย ยังเดินอยู่ไอ้เส้นใยของ เอ่อ เชื้อเชื้อเห็ดลาเนี่ยก็จะไปส่งเสริมกันและกัน ไปไปกระตุ้นให้เส้นใยของไอ้ไมโครไรซ่าเนี่ยเดินดี แล้วก็เป็นอาหารของ คือช่วยกันย่อยอาหาร เรียกว่าปรับนิเวศ ไปได้ด้วยในตัวที่นี่เอาก่อนจะจบ วิธีหมักฟาง
เดี๋ยวตามลุงไปดูนะคะ อันนี้ลุงทำ อีกกองหนึ่งเพิ่ม แล้วก็ตัวนั้นจะเป็น เอ่อ เห็ดฟางที่กำลังจะทำต่อนะคะ
ทีนี้ ฟางแห้ง มัดก้อนที่เราซื้อมาเนี่ย ก่อนที่จะเอามาทำเห็ดฟางต้องให้ฟางเขาชุ่มมีความชื้น เราไม่จำเป็นจะต้องไปรอบแรกก็ ไปเอากระมังมา แช่หมักฟาง มันก็จะ ยังไงชุ่มเกินไปเท่าที่เราเห็นเพราะว่าเราไม่ได้ control เรื่องเวลาเวลาอะไรเราทำแบบ เพาะเห็ดฟางแบบมักง่ายสไตล์ลุงหนวด ก็ใช้วิธีอย่างนี้เลยเอามาวางแล้วก็ฉีดน้ำรดวันละสามครั้ง มาฉีดให้ชุ่ม เดี๋ยวน้ำเขาอมเข้าไปเองมัน สังเกตแล้วนี่ไอ้ชุดนี้อีกหกกองนี่ ใช้วิธีนี้พอดีเลยความชื้นพอดี ไม่ขาดไม่เกิน นะเอาง่ายๆอย่างนี้แล้ว เนาะเอามากองไว้นี่อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวทำต่อมาเลยนี้ เดี๋ยวก็มีฟางเท่าไหร่แล้วก็ ย่อยไปแล้วเดี๋ยวเอารถเข็น เข็นไปใส่ยางนาที่ปลายสวน หรือ รอบหน้าถ้าไม่พอเราสั่งฟางอีกก็ทำมันใกล้ๆเลยไม่ต้องขนเนาะ ไอการทำเห็ดฟางนี่ แบบลูกทุ่งแบบเราเนี่ย ข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งก็คืออย่าเพาะซ้ำที่เดิม
อ
ถ้าเพาะซ้ำที่เดิมรอบหน้าจะไม่ได้ดอกเห็ดหรือได้น้อยมากเพราะว่า
ื ม มันมีเชื้อเหรอคะ
อ่ามันจะมีเชื้อราอื่น
อ๋อ
เข้ามากินเส้นใยเชื้อราที่ดินตรงบริเวณที่เราเพาะ นะมันเป็นราที่ เขาเรียก ราตัวทำลาย ดังนั้นก็วิธีเลี่ยงก็คือย้ายที่ไปเรื่อย เนาะเรามีที่มีที่กว้างอย่างนี้ ชาวนาทำนาแล้วมัดฟางเก็บเอาไว้ เลี้ยงงัว คำนวณแล้วใช้เลี้ยงงัวกี่ก้อนต่อปี ส่วนเกินเรามาทำอย่างนี้ครับ ได้กินเห็ดฟางถ้าทำหลายๆแปลง ได้ขายด้วย เดี๋ยวตามดูว่าเอ่อทำง่ายๆ สูตรมักง่ายของลุงหนวดสำเร็จ แล้วก็ จะเผยแพร่ให้ไปทำกัน คนทำนาก็ อย่างน้อยก็ลงทุนไปซื้อ เชื้อเห็ดฟางมาสัก ห้าก้อนสิบก้อนก้อนละสิบห้าบาทที่ตลาดวารินเนาะที่นี่แล้ว มันไอ้ที่ตลาดวารินจะมีขายเป็นร้านขายไอ้ไอ้เครื่องอุปกรณ์การเกษตร เรียกขายของ ชำอะไรของตลาดสดนะนะ
แล้วอาหาร
ก็
อาหารเชื้อเห็ดฟางนี่ลุง
อาหารเสริมก็ดูที่โพสต์เลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรก็มีลำ
อ๋อ
มีโดโลไมต์ ยิปซัมดีเกลือ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทรายคลุก
อืม
กระตุ้นเชื้อ
เผื่อคนขี้เกียจบอก โอ๊ย อยากได้ของลุงทำนี่ มีแบ่งปันไหมลุง?
ก็ เดี๋ยวค่อยป้าที่นาเอา
<laughs> ก็มันจะเป็นอาหารเสริมที่ ที่ลุงทำนะคะ เพราะว่าเห็ดฟางนี้เราจะต้องมีอาหารเสริมให้เขาด้วย มันจะช่วยให้เส้นใยนะคะ เจริญเติบโตได้เร็ว
เอาตรงนี้เดี๋ยว
อ่า ได้เวลาแล้ว
ได้แล้วก็ ลดเลย
อ่า ลุงรดแล้วนะคะ รดน้ำหมัก มูลไส้เดือน แล้วก็น้ำหมักจาวปลวกนะคะ เป็นการตัดเส้นใยนะคะ เป็นการตัดเส้นใยครั้งแรกนะคะ ก็คือเปิดผ้าคลุมออกเพื่อจะให้อากาศเข้า แล้วก็ รดโดยรอบๆ แล้วก็ด้านบนนะคะ
จริงๆให้เป็นน้ำฝอยกว่านี้จะดีกว่าน้ำฝักบัวนะ
อ๋อ
น้ำฝอยเดี๋ยวจะซื้อปืน ปืนพ่น ฉีดฝอยแรงดันเนาะที่แบบปืนไร้สายน่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เอามาจุ่มก็แล้วฉีดพ่นจะดีเดี๋ยวกำลังสั่งอยู่
อืม ค่ะ
นะครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
อ่าอันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็คุมคืน
พอตอนเย็นเราค่อยมาเปิดเหรอคะลุง?
ก็เปิด เปิดเฉยๆทีนี้ไม่รดน้ำแล้ว
ค่ะ คือรดแค่ครั้งเดียวพอในการตัดเส้นใยเนาะ
ครับ
แล้วก็เช้ากับเย็นเราก็มาเปิด
ก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ อีกพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็มาเปิดเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็นการทำเห็ดฟางอย่างง่ายนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวก็จะมี ฟางนะคะ ที่อัดก้อนแล้วก็จะเหลืออยู่ในนานะคะ
ถ้าให้ดี เอาไม้ไผ่ ซีก ดัดโค้ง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 เพื่อให้มีพื้นที่อากาศ
อ๋อ ค่ะ
อ่าไม่ให้ไม่ให้ไอ้ผ้าใบคลุมเนี่ยไปไปโดนสัมผัสกับ ก้อนฟางโดยตรง
อ๋อ ๆ เออ
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย แล้วเราก็รอสักห้าวัน
อ่าอีกห้าวันอีก สามวันเอามาแง้มดูกันอ่า
อ่าสามวัน ว่ามีตุ่ม
ตุ่มตุ่มดอกเห็ด เพราะว่า
อืม
จากวันที่ห้าตัดใยแล้ว อีกเจ็ดวันได้เก็บดอกเห็ด
ค่ะ
แต่ลองดูกันเราก็
ค่ะ
เคยทำมานานแล้วแต่ว่า ก็ทำแบบนี้แหละเขาเรียกว่าทำแบบ ไม่ได้มุ่งเน้นที่จะทำเป็นธุรกิจ อ่าโอเคครับ
ค่ะขอบ
ตามดูกันครับ
ขอบคุณคุณลุงนะคะที่มาแบ่งปันความรู้นะคะ
ครับผม
ในการทำเห็ดฟางอย่างง่ายนะคะ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องบ้านสวนลุงหนวดด้วยนะคะ แล้วก็เพจบ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะคะ เดี๋ยวไว้ ห้าวันเรามาค่อยมาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ